ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันค่ะ
นั่น
กับคลิป จริงๆใบเคยได้เห็น
ไม่ได้เห็นเป็นคลิปแต่หนูเห็นเป็นข่าวที่ออกมาค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เห็นครั้งแรก
ก็ไม่รู้สึกอะไรนะตลกมากกว่าค่ะแต่ว่ามันจริงๆมันด้วยข่าวมันก็แรงแหละใช่
ตกใจไหมคะว่าเป็นเราเนี่ยเขาว่าของ
เรา
ก็อาจจะมันไม่ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ตกใจขนาดนั้นนะคะใช่
เพราะเหตุใดเราถึงโยงมาเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะหนูคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าหนูจะเป็นเจ้าเพศก็เลย แต่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปเรียบร้อยเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น
จริงๆเราจะดำเนินคดีอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วหนูเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบไม่ได้เชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีบางส่วนก็ที่เชื่อไปใบเฟิร์นเองรู้สึกยังไงบ้างอาจจะ
ยังไงนะคะ
เชื่อไปอะไร
จริงๆเฟิร์นว่าเดี๋ยวนี้คนเสพสื่อก็มีวิจารณญาณแล้วนะเฟิร์นว่าอันนี้มันก็ด้วยเขียนชื่อเฟิร์นยังไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยเฟิร์นก็คิดว่ามันน่าจะคนส่วนใหญ่จริงๆแทบจะ 100% เฟิร์นเชื่อว่าเขาไม่เชื่อหรอกค่ะ
โกรธไหมเอ่ยตัวเราเองโกรธกับ
ไม่โกรธนะคะไม่โกรธไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
เราคิดไหมว่าใครทำแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ก็อย่างว่าแหละหนูก็คิดว่าคงจะเป็นเจเพศมั้ง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทางคนมาถามเราเยอะไหมคะ
ทางครอบครัวก็เขาเชื่อใจเราอยู่แล้วอะค่ะแต่เขาเองก็อาจจะเป็นความเป็นผู้ใหญ่เขาจะมีความไม่สบายใจนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็แต่แป๊บนึงเขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
พ่อคุณแม่อยากเอาเรื่องหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะตัวคุณแม่เอง
ตัวเขาก็แล้วแต่หนูค่ะตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกชื่อเรายังเขียนผิดเลยคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนเสพสื่อก็ฉลาดขึ้นเขาก็รู้ค่ะ
มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างคะเฟิร์น
ไม่กระทบเลยค่ะก็กระทบแต่ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเจเพศเนี่ยแหละค่ะ
ไม่กลัวว่าเสียชื่อของเราเองเหรอที่เรา
เฟิร์นเชื่อว่าคนทำมันมีแบบหลากหลายรูปแบบเขาจะทำอะไรออกมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้แต่เฟิร์นว่าคือเดี๋ยวนี้คนเราก็รู้ทันสื่อรู้ทันข่าวแล้วอะค่ะ
แต่เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันเราไม่จะเอาเรื่องให้แบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างงี้
ก็คิดอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้อาจจะแบบยุ่งๆเลยไม่ได้ไปอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเอาเรื่องก็คงไปแจ้งความได้ปกติอะค่ะ
อย่างนี้เรื่องความรักบ้างกับที่ถูกจับตากับพี่ท็อปจรณเอง
กับพี่ท็อปก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะ
ก็มีคนจับผิดว่าเอ้ยเราไปกินทานข้าวด้วยกันเพราะมันเป็นภาพเหมือนกัน
ใช่จริงๆก็ไปกินข้าวมาจริงๆนั่นแหละค่ะใช่แต่ก็มันก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วอะค่ะ
จริงๆสนิทกันขนาดไหนอะไรยังไง
เรียกว่าสนิทไม่สนิทค่ะเรียกว่ารู้จักกันมากกว่าค่ะ
เราไปรู้จักกันได้ยังไงอะไรยังไง
รู้จักกันเพราะงานอีเวนต์ก็ช่วงที่เคยเป็นข่าวสมัยนู้นแหละค่ะ
ไม่ได้ศึกษาดูใจหรืออะไร
ยังค่ะไม่ค่ะ
ปกติเราไปไหนด้วยกันบ่อยสองคนอย่างเงี้ยบ่อยไหมเอ่ย
ไม่หรอกค่ะมีแค่ครั้งนั้นแหละค่ะใช่
อย่างที่ไปกินข้าวนี่ไปกันสองคนหรือไปกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันสองคนค่ะ
ไปกันสองคนด้วย
แต่มันไม่มีอะไรเหมือนเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ
มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังนะคะใช่
คือเขาชวนเราหรือว่าเราอะไรยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกมันแบบเหมือนเรารู้จักกันมานานไงมีโอกาสพูดคุยกันเขาบอกว่าไปกินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติก็เหมือนคนรู้จักก็ไปกินข้าวอะค่ะ
จริงๆเขามีแวว
ก็ไม่นะคะพี่ท็อปก็เฉยๆมาตั้งนานแล้วอ่ะ
แต่อย่างเราก็เองก็โสดอะไรอย่างงี้
โสดค่ะ
จะมีแววอะไรเลย
ตอนนี้ยังนะคะ
มีลุ้นไหมคะใบเฟิร์นสำหรับกับพี่ท็อป
โหตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลยอะค่ะ ก็อย่างตามบอกกินข้าวก็บอกไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีอะไรให้ลุ้นเดี๋ยวมาบอกกันอีกที
หลังจากนี้โดนจับตามองแน่นอนจะมีไปไหนแล้วแบบระวังขึ้นกว่าเดิมเพิ่ม
อย่างเรา
ก็ไม่นะคะ หนูก็ยังมีเพื่อนมีคนรู้จักคนอื่นๆเยอะแยะ หนูก็ยังไปใช้ชีวิตปกติค่ะ
อย่างเรานี่ได้ร่วมงานกันด้วยหรือเปล่ามันทำให้เราแบบเจอกันสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
กับใครนะคะ
กับพี่ท็อปอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเคยเจอกันค่ะ ก็มันไม่ถึงกับร่วมงานจริงจังเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ